พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และตอนนี้ยังสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะคะ ในส่วนของครม.ค่ะ ก็มีการอนุมัติงบออกมาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเหนืออีสานกลางใต้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้ว ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ เหนืออีสานกลางใต้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย ล่าสุดค่ะ ในส่วนของการประชุมครม.นะคะ มีการเคาะงบประมาณออกมาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท ในการแก้หนี้ทั้งระบบเลย ใครเป็นหนี้ฟังด่วนค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ในการประชุมครม.มีการอนุมัติแนวทาง ในการแก้หนี้ทั้งระบบเลย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ให้สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ สอดคล้องกับศักยภาพในการหารายได้ด้วย พร้อมทั้งผลักดันนะคะ ให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้อย่างเหมาะสม แล้วก็แบ่งเป็น สาม มาตรการดังนี้ค่ะ มาตรการที่หนึ่งนะคะ ก็คือมาตรการในการพักหนี้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ มาตรการที่สองก็คือมาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือ แล้วก็รองรับลูกหนี้นอกระบบค่ะ ส่วนมาตรการที่สามเป็นมาตรการช่วยลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ตามโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะครม.มีการอนุมัติงบประมาณนะคะ จากงบประมาณรายจ่ายประจำปีอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท เพื่อใช้แก้ไขหนี้ทั้งระบบค่ะ แบ่งแบ่งเป็นการช่วยเหลือกลุ่ม เอส เอ็ม อี อยู่ที่ สี่ร้อย ล้านบาท แล้วก็ช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทค่ะส่วนการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นในส่วนของทางแบงก์ของทางรัฐบาล ออมสินกรุงไทยนะคะ ในส่วนของธกส แล้วก็ในในส่วนของธกส แล้วก็ธอส ด้วย แล้วก็บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย ด้วยนะคะ คุณผู้ชม ในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะ ให้สำรองเงินไปก่อน แล้วก็ตั้งงบประมาณขอคืนที่สำนักงบประมาณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนใครเป็นหนี้ทั้งระบบนะคะ หนี้แบบไหนก็ช่างนะคะ ครม.มีการอนุมัติงบอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาทในการแก้หนี้ทั้งระบบ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีให้แล้วค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ